สวัสดีครับ ผมคิวเทออฟ ถ่ายยังอะ
ก็จะความยินดีกับน้ำ จ้างนักโฆษณา ถึงผมจะต้องอยู่กับเขามาสามปี แล้วผมก็อยู่กับเขามาสามปี กีฬา ในโรงเรียนซึ่งผิดกฎหมาย ตัวกว่า ล้านบาท
และตอนนี้
คนเรา
ทุกคนครับ ก็อย่าลืมกด ไลค์ ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ตรงนี้ Subscribe ตรงนี้ ตรงนี้ Subscribe จำไว้นะครับ ถ้ากด Subscribe แล้วมันจะมีตรงหนึ่งให้เรากด กดแชร์ ไม่ใช่ กดกระดิ่ง อ่า กดกระดิ่งจำไว้นะครับ ทุกคนต้องทำตามที่ผมบอก แล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จในด้านอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็กดแชร์ แชร์ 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 หัวใจ ตึง งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องใหม่ของพวกเราด้วยนะครับ ช่องต้นกกต้นกะ ที เจ Channel Good.